สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ปัดก็อยากจะมาถามเนาะลูกค้าเก่าๆนะคะ ลูกค้าปุ๋ยเนาะก็อยากจะถามว่าใครอยากจะสั่งจองปุ๋ยไหมคะ ตอนนี้ปุ๋ยมันจะขึ้นราคานะทุกคนค่ะ ถ้าใครจะสั่งจองนะ เดี๋ยวปัดจะ ติดเบอร์ไว้นะคะ หน้าหน้าโพสต์นี้เนาะค่ะ ติดเบอร์ไว้แล้วก็โทรไปสั่งจองได้นะคะ ทุกคนอ่า ปุ๋ยอันนี้นะคะ มันจะเป็นปุ๋ยธาตุอาหารรองอาหารเสริมเนาะค่ะ อย่างมันจะแตกต่างจากปุ๋ยธาตุอาหารหลักนะคะธาตุอาหารหลักเนี่ยมันจะมี สารอาหารแค่สามอย่างนะคะ ก็ได้แก่ไนตริไนโตรเจนนะคะ ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ แต่ถ้าธาตุอาหารรองเนี่ยจะมีสารอาหารผสมทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวนะคะ ได้แก่โบรอน กำมะถัน สังกะสี แมกนีเซียม ทองแดง โมลิบดีนัม เกาลีน คลอรีนนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้นะคะวิธีการใช้นะคะก็คือต้องผสมนะคะ ผสมหนึ่งต่อหนึ่งหรือไม่ก็สองต่อหนึ่งก็ได้นะคะ เอ่อมันต้องเอาธาตุอาหารหลักนะคะ มาดึงสารอาหารธาตุอาหารรองออกมาใช้ร่วมด้วยกันนะคะ มันก็จะมีแถมด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าซื้อตันนะแถมให้สิบเลยนะ ถ้าสองตันแถมหนึ่งตันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรไป เอ่อเบอร์ที่ปัดจะปักไว้นะคะ เดี๋ยวปัดจะปักไว้หน้าโพสต์นะคะ ติดต่อไปที่น้องเลยนะคะ ที่ฝ่ายบุคคลนะคะ ของบริษัทฟ้ารุ่นนะคะ ก็จะเป็น สาขาย่อยนะคะ อยู่ที่ฉะเชิงเทราเนาะค่ะ ก็จะชื่อน้องนกนะคะ แล้วก็น้องนโมนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้นะคะ ติดต่อไปที่น้องเลยนะคะ ค่ะวันนี้ปัดก็จะมาพูดแค่นี้เนาะค่ะ แล้วปัดก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็จะเป็น TikTok นะคะ แอดปัทมาศูนย์สามสองนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ปัดก็จะขายเป็นเครื่องนวดนะคะ มันจะไปช่วยกระตุ้นพวกเส้นเลือดต่างๆเนาะ เป็นเครื่องนวดสมายนะคะ ของเราก็จะส่งออนไลน์ให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ แต่ถ้าเป็นเงินเซ็นเนี่ยเราจะออกสาธิต ต่างสาธิตตามทุกจังหวัดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ลงไปสาธิตตามจังหวัดต่างๆนะคะ ก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ มันจะมีราคาโปรโมชั่นให้เนาะแต่ถ้ามาซื้อที่บริษัทหรือว่าสั่งออนไลน์นะคะ ก็อันนี้จะขายแค่เงินสดเท่านั้นนะคะ ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ สาวอีคอมเมิร์ซนะคะ แล้วก็ปัทมาแสงสุวรรณนะคะ ไอ จี นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณต่างชาตินะคะ ทุกๆคนที่ติดตามด้วยนะคะ วันนี้ปัดจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน